สวัสดีนะคะ
ห้านที่นี่หรอกช่วงแรก เพราะว่าห้าน ห้านนี่ แมน
สวัสดีทุกท่านนะคะ มาดูกับนักร้องชายผู้ลืมชุดนะคะ
ผู้ใดเป็นอย่าง ผู้ใดเป็นอย่างอีก ที่นอดบ้านแล้ว บ้านโดนไหล
สวัสดีทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ที่นอดที่ขวด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านจ้าเพื่อน แล้วน้องฮาร์ดน้องฮาร์ด เอาให้หลังจะม่วงมานี่ เอา รวดเร็วเถอะมานี่ อาจจะเลิกดึกไม่ได้นะคะรีบมานะคะ ทุกท่านค่ะวรัญญาแต่งหน้าเสร็จแล้วเหลือทาปาก สวัสดีทุกท่านนะคะ น้องไมค์วรัญยูนะคะ น้องมิวน้องมิว ได้ยังกินนั่น เบอร์เกอร์ผมเหมือนเรียบเรียบแถมมันนี่ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะกลุ่มปิดของเราเป็นวันที่สามแล้วนะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะกำลังใจแต่ เอฟ ซี นอร์เวย์จ้าขอบคุณนะคะคุณวิลาวันคุณบุษบาคุณมวลนะคะทักทายทุกท่านเลยนะคะ นี่อย่างระบาดนี่อย่างระบาด
เจโอ
โอ
ถ้าเป็น้เก๋ได้ไหมโอ เป็นเกย์ตอนเฒ่า
หลวงพี่เป็นไงโอ้ยยังไม่แต่งหน้าเหรอหลวงพี่ เอาปลั๊กไฟไปส่อมบ่ เฟี้ยวมันขาดบ่
ขาดขาด ต่อใหม่ๆหมดเลย
เลิศพอเหียนแล้วเลิศ
ขอบคุณพ่อเมีย
พอเหียน
อ้าว
เต้ยราชิมันเสร็จแล้วนะ วันนี้เราเล่นเร็วนะคะ ทุ่มสี่สิบพี่น้องทุ่มสี่สิบห้า รู้สึกว่าเลยสามทุ่มของตะไลสวนปะเนี่ย สวัสดีเจบูมสารคามนะคะ เบิ่งใส่เสื้อที่เรามื้อนี้นะ ก็สีส้มค่ะแค่ ยังบูม
กราบสวัสดีพี่น้องพี่น้องเป็นหมอแคนพี่น้องแฟนหมอลำเป็นที่รักและเคารพ
อันนี้เจมมาสออันนี้เจนบอดอ
ตามว่าเป็นบุญมาวาสนาทรงลูกเต่าลูกหลานที่งานแถวเท้าแสงทองกราบสวัสดีพี่น้องกรุงเทพและปริมณฑลพี่น้องทางหนองจอกในคือกระแสเสียงจากวิธีทำการแสดงหมอลำแถวเท้าแสงทองในค่ำคืนนี้
บันดาล เมแดก คุณดิแล้วเลิศเดี๋ยวเราตัดผมเองแล้วเด้อ เอ้ยเจ้าก็แต่งงานเลิศแถวมันนี่นะพอดีเลยเออ
พร้อมเสิร์ฟข้อมูลความสื่อให้พี่ให้น้องพี่น้องยกให้รอบนอกในยินกระแสเสียงนี้แหละ
ละมุนมาก ส่งกำลังใจพระเอกนางเอกขอบคุณนะคะ
นี่คือกระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงแพรวพราวแสงทอง
คุณวาสนาสวัสดีค่ะคุณมีมี่คุณตุ๊ก
ในค่ำคืนวันนี้อย่างเต็มรูปแบบ
คุณขวัญนะคะ
ถือว่าคอนเสิร์ตวันนี้เป็นผู้มาร่วมเชิญฝากตอนที่ตอนนอก
ทักทายทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ทีมนะคะ
ในการสร้างสรรค์ของท่านกรรมการวานเป็นแก่ที่ไม่เหมือนใครของเพื่อนหรือสวยของกู
ทักทายพี่เคด้วยนะคะพี่เคพี่ปื๊ดพี่ พัทยานะคะ แม่สวัสดีค่ะ
เสร็จจากการทำการแสดงเมื่อนี้แล้ว
เอสพีส่งกำลังใจนะคะ
ทางทีมงานเราแสงทองตามอีสานบ้านเฮา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้พ่อเอกและบอสนะคะแล้วก็ทีมงานเรานะคะ
เพื่อที่สิได้ไปออกบุญบังไฟพี่น้องทาง
แล้วก็น้องเกดนะจ๊ะ
จังหวัดทางอีสานเหนือเนี่ยก็คือทาง
ใช่ค่ะแม่
อุดรธานีทาง
เสื้อคืนนี้ค่ะ
ยโสธรพี่น้องนะครับผมช่วงนี้ทางภาคอีสานนั่นก็คือเป็นเทศกาล
เวทีสอนเวทีเด้อพี่น้องมันนี่ มันสี่ตังยางอ้อม
บุญบั้งไฟ นะครับผมพี่น้องจะเป็นเจ้าอีสานกระซิงจักดี นะครับผมที่ว่าเมื่อนี้มาส่งลูกส่งเอาส่งลูกส่งหลานที่ห้างเราแสงทองอีสานเฮา
แล้วก็น้องเพลงแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ
วันนี้รอแรงแจ้งใจจากปีจากนอก
น้องเพลงเสร็จแล้ว
อีกมานั่งจะรอพี่น้องที่เดี๋ยวบอกก็หมดขึ้นซื้อในทางขึ้นนี้ครับ
แล้วก็น้องมาร์คน้องมาร์คนะคะก็จะกลับไปเปิดเทอมแล้ว
บัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถือว่าคุ้มสุดคุ้มไปทีเลย
ไม่ใช่แล้วก็น้องมาร์คน้องมาร์คจะกลับไปเปิดเทอมแล้ว
และที่ที่เครื่องดื่มบริการดีบริการนอก พี่น้องหลังจากจับใจใส่ซอยเป็นที่เรียบร้อยทางเขาได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยกับเชิญด้านในที่เลยคุณหมอต้องซื้อผ่านตอนที่ตอนนอก
จะขึ้นว่าซี อุ้ย สูง
อันนี้เราขอบคุณไปยัง
ไม่เบิดสูงเลยนี่
เคลื่อนที่พร้อมด้วย
เอา พี่ดาผู้ชายมันก็ต้องสูงอยู่แล้ว
เจ้าของสถานที่
เดี๋ยว
ขอบพระคุณไปยังในทุกผู้ทุกคนในการขึ้นเลยครับ
แบบผมมือใส่ข่อยแล้ว
ซึ่งสถานนี้กราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของงานประธานแสงทองในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
โรงโรงเรียนไว้ไว้ผมยาวได้บ่ ฮะต้องไปขอไปขอมาบ้านนี่
ของปุ๋ยมรกตตราลูกรุน
เอาก็แสดงว่าสิตัดที่สันน่ะ
โอโซเทเปอร์แข็งแรงเพื่อสด
โอ้ย
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกร
เออพี่ดาแล้วก็แม่ฝนนะคะ
ที่เอชนะปุ๋ยมรกตค่าร่างต้นสำปะหลังเป็นเรื่องที่ที่สุดของพี่น้องเกษตรกรต้องปุ๋ยมรกตตราลูกรุนสามารถหาซื้อได้ที่
ทักทายทุกท่านนะคะ แล้วน้องพีวันนี้แต่งตัว test อะไรเนี่ย test การแต่งตัววันนี้
ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย
ก็
ฝากติดตามความพยายามเราจะเครื่องแรงกันแล้วกันครับ
เลิศเลิศเลิศน่ารักน่ารักพี่น้อง แล้วก็บอสแต่งหน้านะจ๊ะ
พร้อมด้วยเครื่องดื่มโอทีสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง
ฮะ อะไรนะแม่
โอทีเอเนจีดริงสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริงสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย
แม่บอกอะไรนะหุ่นน้องพีแอบขายแม่เหรอ
ร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือบิ๊กซีโลตัสและเรซีเจ
อ๋ออันนี้น้องพี อันนี้น้องพีพีแบบไหน
ฝากที่ฝากน้องในใจท่านกันแล้วกัน
พี่บอพี่หางใส่ก็หางเง่าบอ
เพียงแค่สิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริงกับเครื่องดื่มโอทีเอเนจีดริง
น้องพีกับน้องพีบอ น้องพีเอาแม่พีแค่นี้พอ
ส สารผลงานดีๆที่ผลิตจากลูกเตาลูกหลานที่ว่าเป็นที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
น้องพีการ test แต่งตัววันนี้ แบบว่าในธีมแบบว่าเซเว่นเนาะเขายังเซเว่นนี่
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากแอนไลน์สกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณ
น่ารักน้องพีนะคะ
ทางทีมงานเราแสงทองอย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากแอนไลน์ในการรายการ
เราจะเริ่มแสดงว่าแม่เขาเริ่มเร็วที่สุดมัน
นะครับผมพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ที่สิบสองปีทองนะครับเราได้บอกข้อมูลต้นเสียงในปีเราเราจะเป็นภาคอีสานเราจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมด้วยพี่น้องเหนือ
เขาเล่นเร็ว ทุ่มสี่สิบ แล้วก็คูเตอร์ ว้าว เอาขึ้นได้ไหม
นะครับผมการพบพอกันและแข่งเราพี่น้องข้างข้างมาพบพอกันในเดือนมิถุนา
อันไปย่างหาแนวกิน บ่มีหยัง ไลฟ์สดค่ะบ่ นุ่นบ่ฮู้นึกว่าเล่นสามทุ่มบอลก็เลย
นะครับผมพี่น้องทางจังหวัดเชียงรายคอนเสิร์ตที่น้ำเพื่อมาแสงทองอย่างเต็มรูปแบบที่เดือน
มื้อนี้เล่นเร็วไง ทุ่มสี่สิบนี่เล่น
ยกแอเหนือน้ำกันเลยพี่น้องนะครับผมนั่นก็คือในเดือนมิถุนากับผลิตภัณฑ์จากแอนไลน์สกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณ
อะไรก็บอด
พร้อมด้วยบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
บ่เกินตีหนึ่งดอกนึกว่าสละ
ทีมงานผลิตไทยเฉลิมเกียรติอุดมของเราถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่หน้าผ้าลูกเก่าลูกหลานคาราวานออกตระเวนหอบผู้หมดต้นคืนให้พี่ให้น้อง
อะไรครับบัด
กับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
บ่แล้วนุ่มถามมาอยู่แม่ แม่ยุ้ย แม่ยุ้ย
ผลิตผลงานเพลงที่จากลูกเก่าลูกหลานที่งานมาโดยตลอด
ถามถามเพิ่นเลยบอกว่า ได้จังโมง
ทีมสายที่ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
ถามเนี่ย เอาบอลลงไปซื้อว่าทุ่มสี่สิบ
โดยเวทีเครื่องเสียงมาตรฐานมงคลสตูดิโอพร้อมด้วยหงสายทอง แอลอีดี
บอลลงลงผิวหน้าเอง บอสลงผิวหน้าเองนะคะวันนี้
ห้องทางในสมัยให้เรารับชมทางบ้าน
เหมือนเดิมนะจ๊ะ พอให้เล่นเร็วพี่น้องนะจ๊ะนะจ๊ะ
เราก็สามารถเดินทางมาร่วมการร่วมงานกันได้โดยทีมไลฟ์ที่มีคุณภาพโดยทีมงานสายทีมไลฟ์ของเราในค่ำคืนวันนี้
ขี้โอนะคะ แบบแน่น
ทีมงานแพรวพราวแสงทองฝากพี่น้องให้การสนับสนุนน้ำแนวกันแล้วกัน
เสื้อคู่อีกแน่เลยน้องพีน้องเนอร์ไม่ได้เห็นวินเนอร์พี่น้อง
โดยเฉพาะพี่น้องทางออนไลน์ โดยเฉพาะพี่น้องทางต่างประเทศพี่น้องพอสามารถมาร่วมการร่วมงานได้แต่ว่าอยากรับชมผลงานการแสดงของลูกเต่าลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทองก็สามารถ
ไม่ได้เห็นสังเกตวินเนอร์ วันนี้เล่นเร็วนะคะสวัสดี หนึ่งพันหกร้อยท่านนะคะ
ซื้อบัตรได้เลยนะครับราคารับชมได้สามวัน
มือนี่กลุ่มปิดมือสุดท้ายแหละพี่น้องรีบเข้ากลุ่มนะคะ
วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
เราจะมากรุงเทพอีกก็คือวันที่ สิบหกนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับบัตรไลน์กลุ่มปิด
สิบหกได้พี่น้องบัตรยังเสียมาเพราะว่าเราจะไปงานอ่า
ซื้อตั๋วได้ที่เพจซื้อตั๋วนาฬิตะไลฟ์ที่ก็
อีสานยาวๆนะจ๊ะ เอ้ยอย่าบัตร สิบเอ็ดเราอยู่โคราชนะ
แบบพวกโคราชสกลนครขอนแก่น
จ้ะ
ฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแรงกันแล้วกันครับ
พี่น้องบอลข่อยบอลข่อยแล้วไปจือตารางงาน
ในสิเดินทางไปสวนโอสิเป็นอีที่ไหน
เสียสิบสองสิบ สิบสาม
พี่น้องกันให้การสนับสนุนมาโดยตลอดกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับถือว่า
สิบสามอยู่ คำชะโนด สิบสี่ อยู
อีพี
่สกลนคร
นี้เป็น อีพี ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปด
ได้อยู่ แก
นะครับผมถือว่าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดครั้งแล้ว
คำชะโนดเขาต้องเฮ็ด ก่อนอยู่บ่
มีอะไรในสดในปีให้เรารับช่วงพี่น้องจะสนับสนุนมาโดยตลอดกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอหาเพลงก่อน
อีกวันนั้นรอบนำคือองค์หมอของคืนโดยครับศิลปินของเราเดี๋ยวไป
เนลมิโดยคูเตอร์
ฮะ
ทางหน้าพี่น้องในช่วงแรกๆ พี่น้องรู้ไหมเราขอเปล่าสมัครตัวเราสูงได้
แม่นค่ะ
พี่น้องของเรา
พระพระเจ้าเขาสุปีเนาะ
นำของเขามานะครับมาลงบริการที่งานการแสดงที่เป็นตัวอวยกับ
คูเตอร์มาอยู่จ้าคูเตอร์รอแต่งหน้าพี่น้อง
ทางในที่และที่มณฑลอีกตอนไหน
โซน่ากะล่ะ
นะครับผมนั่นก็คือทีมกันแล้วห้ามไปกันงานนะครับ
ชัว
แต่ว่าเล่นเล่นตะเวน
มาหาพี่หาน้องอีกนั่นก็คือเป็นวันที่
กูเตอร์ คำชะโนดให้เล่นตะเวนเนี่ย
สิบหกวันที่สิบหกทำการแสดงอยู่ที่วัดบางสาบ
สวยเก่งบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับผมพี่น้องทางนนทบุรีพบพอกันเรียนแข่งแน่นอนหรือว่าพี่น้องีทาง
บอสกำลังแต่งหน้านะคะส่งกำลังใจให้ เอส พ
บอกพี่เป็นไงหนาคะแนนโก
นนทบุรี
ขอบคุณนะคะ
นะครับผมพบเจอกันได้ที่วัดพราว
ตาก่อย บอก
สิบสี่จ้ะ
แสงทองของคุณซันวงศธร
ไม่มีเวทีเครื่องเสียง
นะครับผมที่วัดองค์สัมมานะครับผมหนองเตยบางละมุงชลบุรีที่สิบแปด
บอลนุ่ยสิเล่าที่ที่สามสิบสี่เดือนนุ่ยไปหาหมอ
นะครับผมฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแม่กันแล้วกัน
นุ่ยฟังขนชิ้นเนี่ย
ทำการแสดงที่มองใดฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแน่ว่าไกลๆหรือว่าพี่น้องเราสามารถเดินทางโรงการโรงงานกันได้เราสามารถซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดได้เลยนะครับตามที่ได้แจ้งไปในทางตรงนั้นเอาอีกก็นั่นก็นอก
อยู่โคราชสิบเอ็ดสิบสองนะคะ
ไปมอบให้เพลงของลูกเต่าลูกหลานเปิดอีกจะสองผลงานเพลงด้วยการสร้างสรรค์ พี พี Music Official ทุกสองผลงานเพลงนี้
งานลิเกวอล์ก อ่าพรุ่งนี้น่าจะมีกลุ่มปิดอยู่นะคะของของ
ที่นำกับศิลปินออกไปทักทายพี่ทักทายน้องของเข้า
เอ้ยไม่ใช่สิวันที่เก้า
หรือเป็นการ
วันที่เก้าใช่ไหมคะบอส
เชิญชวนพี่น้องคือกับทีมของเราอยู่ไม่ได้
น่าจะมีวอล์กอยู่นะคะ
โอ้โอ้โอ้หามลืมเด้อลืมหามลืม
ครับ
เรื่องอย่างไรกูเตอร์
มงคลโป่งโลก
เฮ้ยพูดรอดแต่งหน้าพี่น้อง พี่เห็นกูเตอร์
ตามจะไม่ผู้ใด
เอาก็พี่แบบออกสติงเนี่ยก็ออกสติงนิดนึง เลิศ เดี๋ยวพี่นุซี่จะพาเดินไปนะคะดูรอบๆ วันนี้อยู่หนองจอกนะจ๊ะ แล้วก็ มีอาหารจานกินนะจ๊ะ วันนี้สถานที่ก็ประมาณนี้นะคะ เสียบขนเสียบของนะคะ สวัสดีน้องหนูเป็นกำลังใจให้บ้านแสงทองขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ เอส พี พรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะพรุ่งนี้ เบอร์ก้อยกินเลยใส่นอก ใช่ใช่ใช่ สวัสดีพี่หมีด้วยนะคะเอ้ยหอมแป้งเย็น ฝากก่อนด้วยแพรวพระเอกหน่อยนะคะสวัสดีแม่อรไทยด้วยนะคะ วันที่สิบสองไม่แน่ใจค่ะว่าบัตรเท่าไหร่ ขอบคุณกำลังใจนะคะกำลังกำลังใจบ้านเราหนาแน่นมากเลยนะคะ ต้าไปใส่นี่ มันว่ามันเจ็ดย้อนบ่ดี ก็เลยจีค่ะแก วารัญญา ชื่อเพลงอะไร เหมือนเสียงนั่นพี่เก่งทัชยะ ใช่ไหม กับแม่ลำไพ เป็นกำลังใจให้นะคะน้องฮาน้องฮานะคะ ก็แต่งหน้าเองให้ผมเองได้เสมอนี่พี่น้อง
วันนี้จะไปเรียนแล้วนะวันนี้วันสุดท้าย